เดี๋ยวเราจะแข่งรถกันนะเราจะไปคนละลู่เลย
นั่น ขับรถในน้
นานเดี๋ยวหนึ่งกด
มาเรียกมา
F1 ออกด้วยเพื่อความสวยงาม <laughs> พร้อมยังพร้อมยัง
กด F1 ออกได้พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ใครนับใครนับ
ไม่นับอ่ะพี่ไม่นับอ่ะ ติดเลยตัสไหน
อันนี้นะเดี๋ยวจะนับ3
เนี่ย
2 1แล้วก็เริ่มเลยนะโอเคเปล่า
แน่
โอเคนะ
เดี๋ยวพี่เอกนับแล้วกัน 2 1พี่เอกนับเลยนะ
ำรับเลยรับเลย
พอถึง1ปุ๊บแล้วก็เริ่มเลยนะ
งาน
โอเคนะ
เอาเลยพี่เอกนับเลย
เองนับเลย
3 2 1
โอ้ยกูไปแล้ว
เฮ้ย
กูใครตีหัว
ยิง
โอ้
โอ้ย
ยใครที่หนึ่งวะที่หนึ่งวะ
ใครมาเนี่ยใครมา
เฮ้ย
โอ้
วะ
ยตัดหมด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 
เฮ้ยอย่างน้อยไม่ได้ที่โหลเอ้ยโอ้โหยิงอย่ายิง
ที่
เฮ้ย
ดิชุดพัง
หนึ่งเว้ย
ปูนเลยที่สองเว้ยใครที่หนึ่งอ่ะ
ที่สาม
ที่สี่ได้ที่สี่
ที่สี่ ได้
ได้ที่ห้าได้ที่ห้าได้ที่
ที่หนึ่งที่หนึ่งเว้ย เอาไอ้
โอ้ย
ห้า
นี่ใครเนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ย
ที่สาม
ไอ้นี่ใครเนี่ย
เอ้ยอันนี้ใครวันนี้ไม่มาแจมด้วย
เอายิงแม่งเลย
เดี๋ยวเพิ่ง เอาไหมจะเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเคลียร์แม่งไหม
เอายังเอายังเอายัง
จะแจมด้วยเหรอ
เอ้ย3 2 1เอายิงดิรออะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยยิงกันเองยิงกันเอง เดี๋ยวเพิ่งหยุดยืนอยู่ยิงก่อนเดี๋ยวเกาะรถ
ใครใช้ยายเนี่ย
รอ มา3 2 1เริ่มโอ้ยยังมีไม่โดนเลยดูอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงหยุดจะพัง
ยิงแม่ง ยิงแม่งเลย
โอ้ยปั๊มรอในตัดก่อนรอในตัดก่อนใครไป
แต่เขาว่าใคร ไม่เปรียบ
เลยตัดหมดเลยตัดหมด
ก่อนแม่งเสียเปรียบ
ถึงแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้ตรงนี้
แต่ไม่ถึงนี่
เอายังไม่ถึงเหรอ
เออไม่บอก
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วที่หนึ่งที่
เจที่สองที่สอง
ที่สอง
หนึ่ง
สอง
ว่ะที่สองว่ะโอ้โห
หัวแม่งยิงชุดกูเกือบพัง
ชุดกูสีขาวเนี่ย
ผมบอกเองว่าอย่ายิง
ชุ
หนุกดีเนาะพี่เนาะ
ดกูขาวเนี่ย
ที่สองที่สอง
เอ๊ะที่หนึ่งยืน
ได้ที่สามเลยอะไรเนี่ย
ใครนับใครนับ
ผมเริ่มเอง
โอ้
ว่า
ยเลยตัดแม่งส่วนเลย
อ่ะนับ
3 2 2
ใจเย็นดิสองโยสองโย
คือเรา
เอาว่าไงเนี่ย
เอาใหม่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 
เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหมึงนับช้าอย่านับลีลาดิ
ไม่
เฮ้ยมันน้ำเป็นตีนนี่ก็ต้องย้อนกว่าวะ
วิ่งมั่วมั่วซั่วหมดเลย นี่นับเองนับเองนับเอง3 2 1 พุ่งแล้ว
ที่สาม
ไอ้เหี้ยมันยิงกูวะไอ้ชั่วไอ้เหี้ยนี่มัน สนามแข่งรถเถื่อนไอ้สัตว์เถื่อนเถื่อนเถื่อน ยิงกาดยิงกาดอุ้ยอุ้ย
เลยไม่
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง
อุ้ยที่สองที่สองอีกแล้ว
ที่สามว่ะโอ้ที่
สอง
ที่ห้าอีกแล้วอ่ะได้ที่ห้า
สาม
เฮ้ย
ตลอดเลย
เฮ้ยแม่งกูโดนยิงตลอดเลยวะ
ที่หนึ่งอีกแล้ว